สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอส ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ตามติดเรื่องของนักร้องดังลุงพลชัยพลวิภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ตคืนนี้กับหญิงลีศรีชุมพล ซึ่งทาง Facebook ของหญิงลีศรีชุมพลก็ได้บอกว่าวันนี้ครับ สาม ตุลาคมพบกันที่บางพลี ซึ่งก็จะพบปะทะกับลุงพลชัยพลวิภาพร้อมกับโฆษกนักจัดรายการนะครับบางส่วน อันนี้ก็เชิญนะครับเชิญทุกท่านที่อยู่ในบริเวณของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ หรือ บริเวณใกล้เคียงนะครับ ร่วมไปเป็นกำลังใจให้กับหญิงลีศรีชุมพลพร้อมกับลุงพลป้าแตนนะครับ ซึ่งเวทีนี้ก็จะมี การขึ้นไล่ลำทำเพลงนะครับ ซึ่งไปฟังไปชมกันแล้วกันว่าเพลงอะไรบ้างนะครับ ก็คราวนี้พบกันคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของอัลบั้มชุดใหม่ว่างั้นนะเพลงใหม่ของไม่ว่าจะเป็นของหญิงลีศรีชุมพลหรือว่าลุงพลชัยพลวิภานะครับ เป็นอัลบั้มเพลงใหม่ด้วยอ่ะลองไปติดไปตามไปชมดูกันนะครับ ช่วงเย็นก็เดินทางกันไปเนาะนะครับ ตามจุดที่นัดหมายนะครับ ที่บางพลีสมุทรปราการวันที่ สาม ตุลาคมนี้ พบกับหญิงลีศรีชุมพลและลุงพลชัยพลวิภาพร้อมกับป้าแตนและก็โฆษกอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กับบั้งไฟชาแนล